ดอง ดอง ดองกิ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะก็วันนี้จะพามาดูร้านนี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น ดอง ดอง ดองกิ เราเคยมาถ่ายกันแล้วครั้งหนึ่งแล้วตอนเปิดใหม่ๆเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศล่าสุดกันดีกว่า ไปค่ะ อะไรเอ่ยเนี่ยปกป้องคุณจากยุงได้ <laughs> ทากันยุง ไก่ เครื่องสำอางก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างเนาะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ baby shampoo แป้งล้างหน้า สองร้อยยี่สิบเก้าบาท ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย แต่เขาก็มีภาษาไทยบอกนะ นี่โฟมล้างหน้าจากพืชตระกูลกุหลาบผลไม้เลิศห้ามขโมยนะ ปรับสิบเท่า โฟมล้างหน้า แปรงนวดผมซิลิโคน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ทานเท่าไหร่อ่ะห้าสิบเก้านี่ขนมฮิตแคทหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท นี่โอ้โอ้โอ้ถูกจนน่าตกใจฮาตะ ขวดลามูเนะสองร้อยมิลแปดสิบเก้าบาท อืมชานมปรุงสำเร็จ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย โคโลโล วุ้นเจลาตินสำเร็จรูป น่าจะเหมือนเจเล่เนาะ เจลลี่ ขนมขนมญี่ปุ่นนะจ๊ะทุกคน อันนี้ญี่ปุ่นแน่นอนเลยป๊อกกี้ <laughs> ยี่สิบเก้าบาท สตรอเบอรี่ น่ากิน ฮานามิเขาเก็บรอยเพื่อน เอ้าไม่ใช่นี่คาวบี้ คาวบี้นะจ๊ะไม่ใช่ฮานามิเอาคอน โลชั่น บทประจำเดือน <laughs> นี่ บทประจำเดือน เหมือนเป็นแผ่นแปะ ตรงนี้มีของเล่นอาร์ตทอยนี่ ปุ่มกดบับเบิ้ล สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่ เยอะแยะมากมายทุกคน เลิศ มีรีวิวรับแต้มด้วย เขาก็มีแอปของดองดองกิเนาะ ร้อยเก้าสิบเก้า น่ารัก นี่อะไรเอ่ย ไอ้ดราก้อนบอล เจ็ดเก้าเก้า เลิศ
いらっしゃいませ ดอง ดอง ดองกิ สวัสดีครับ
นามิ
Donki Thailand Celebration Happy Father's Day Also Promotion
นี่
ยกขบวนพาเหรดนำสินค้ามาลดราคาพิเศษ อาทิเช่น ไวน์สปาแกนมาเจลเบ
เยอะแยะมากมายจ้า
มาลองกินแล้วไม่ควรพลาดซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แชมพูน้ำมัน
กันดั้มก็มีหรอ
ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร
หุ่นยนต์
สินค้าขายดีของทุกสาขา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา สามร้อยสี่สิบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กันดั้ม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ยกันดั้มทั้งนั้นเลย
โจเนสึอโรรามอยเจอร์เจล ซื้อหนึ่ง
นี่
ในราคา เก้าสิบเก้า บาท พาเรตวิตามินซีฮาโตโรมิสโลชั่น ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา
ไม่น่ารัก
เก้าสิบเก้า บาท วิปครีมเมียมไฟเฟชชั่นคลีนเซอร์พาวเดอร์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เยอะมากทุกคน นี่อะไรเอ่ย ลดลดการสำรอกอาหาร ของแมวเหรอเออของน้องแมว แล้วก็สำหรับสัตว์เลี้ยง ไม่มีทุกแผนกเลยอ่ะ มีครบเลยอะ เนี่ย อะไรต่อมีอะไร ของสัตว์เลี้ยงหมดเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มเวอร์ ไอ้ เข้าไปด้านในดีกว่า ของเยอะจริงทุกคน ถุงเท้าทุกอย่างเลย เครื่องเขียนปากกงปากกา เลิศ ทิชชู่ นี่ของเยอะ นี่พัดลมน่ารัก บอดี้แชมพู อะไรเอ่ยปลั๊กไฟไง เออ มีหมดทุกอย่างเลยเนาะไม้แขวนเสื้อก็มีนะ นี่ไม้หนีบผ้า น่ารัก อืม ที่ขัดตัว ที่โกนหนวด ถ่าน ห้าสิบเก้าบาท โอเคอยู่นะ ภาษาญี่ปุ่น
เอฟโฟร์ไอ จัดจำหน่ายในราคาพิเศษ ราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ผ้าเช็ดตัว โต๊ะเก้าอี้
วากิว เอ ไฟ ยากิกิโมเกะ
<laughs> กำจัดกลิ่นในห้องน้ำห้องนอน
จากราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออสซี่เฟรชสุกิยากิลดราคาสุดพิเศษ
อยากได้อะไรมีหมดนะทุกคน
จากราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อหนึ่งร้อยกรัม ลดเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
อืม
ออสซี่เฟรชสเต็กลดราคาสุดพิเศษ
ผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นกำจัดแมลงกำจัดยุง
จากราคาปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
ดาวนี่
ลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
อุปกรณ์ออกกำลังกาย
ขอเชิญท่านที่สนใจ เลือกซื้อและเลือกชมได้ที่แผนกครับอาริกาโตโกไซมาดองดองดองกิขอบคุณครับ donki สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
นี่
donki สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ
อ๋อใช้นอนหนุน
มีสินค้ามานำเสนอ โอโชมากิชูชิโร่แบบยาวยาว
ฮูลาฮูป
มีหลากหลายไส้ให้เลือกอาทิ
คลิปหนีบถุงขนม
ทูน่าแซลมอนทูน่ามายองเนสและไข่หวาน
ขนมเยอะแยะมากมายอุ้ยขนมหมดเลยนี่เพียบเลย
จัดจำหน่ายในราคาเพียง สามสิบเก้าบาท
ทั้งนั้นเลย
พิเศษ เมื่อซื้อ สาม ชิ้น ลดราคาพิเศษให้ไปเลย เหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาท ขอเชิญท่านที่สนใจ เลือกซื้อและเลือกชมได้ ที่ด้านใต้บันได
นี่ควรจะซื้ออะไรบ้างไหมเนี่ยคิดแคท
บริเวณประตูทางออกของแคชเชียร์ครับ ดองดองดองกิขอบคุณครับ
คิดแคทส้ม
donki สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ป๊อกกี้
donki สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมานำเสนอ
星マークのトレーに三角カットでにはいの水を加えます。
เนื้อวากิวเอ ซีเสี่ยวไม้
ภาษาญี่ปุ่น
เนื้อแทรกมัน
青のボトルです。
เนื้อนุ่มละมุนลิ้นมีเชฟย่างให้สดๆ
ดูขนมเยอะมากเลย
ใหม่ๆ ร้อนๆ และนำมาจัดโปรโมชั่นลดราคาสุดพิเศษ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
คุกกี้
ลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจ
หมี
สามารถเลือกซื้อได้ที่
เออ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่บิวตี้ที่จุดบริการลูกค้าครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่บิวตี้ที่จุดบริการลูกค้าครับ ขอบคุณครับ
นี่อะไรนะ โคอาล่ามัดใช่ไหม
เมื่อซื้ออูลองชาจู
โคอาล่ามัด เอ้ย
ซีพีคุโรบุตะครบสามร้อยห้าสิบเก้า บาท รับฟรีนุ่มหนังชิ้นบาร์บีคิวตาชูเปอร์เชฟขนาด สองร้อยห้าสิบกรัมได้หนึ่งไม้ขอเชิญท่านที่สนใจ
ขนมเยอะมากทุกคน
เลือกซื้อและเลือกชมได้ที่แผนก
ขนมก็ไปครึ่งร้านละ
อาริกาโตโกไซมาดองดองดองกิขอบคุณครับ
เออ กระจายทั้ง
ร้อยร้อยกว่าบาท
ทาโกะเหลือเยอะไหมหนู
เยอะอยู่ครับ
น่ากิน นี่ทาโกะเราเคยซื้อทาโกะอร่อยมาก ใช่ไหม ลูกๆ <laughs> มั่วจริง เออเนี่ยเซตทาโกะ อูด้ง อะไรเอ่ยเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาท แซลมอน ข้างในเพียบเลย เก้าสิบเก้าบาท นี่หกสิบ ผัดนู่นผัดนี่ผัดนั่นหกสิบบาท กุ้งแห้งสี่ร้อยแปดสิบ ปูอลาสก้า นี่ปูอลาสก้าก็ร้อยเก้าสิบเก้า เออทุกอย่าง เครื่องปรุงเครื่องเทศเนาะ ชาเขียว ชิมะฮอกเกะฮอกไกโด ปลา วิวาซาบิ นี่ สามบาทโชยุก็สามบาท ทุกสิ่งอย่าง
ขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัม สินค้าขายดีทุกสาขา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ผงปรุงผงซุป
ร้อยสามสิบสามบาท
เนื้อ ตรงนี้เป็นเนื้อต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
จากราคาปกติ ห้าร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งร้อยกรัม ลดเหลือ
นี่เป็นหมู
สองร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่ง
ดูราคา
ซากะ เอ ห้า สเต็กจากราคาปกติ หกร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
มาดูข้างใน
ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
<laughs> สุดยอดเลยทุกคน ก็คือคนญี่ปุ่นมานี่ก็ครบทุกอย่างกันเนาะ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่คนไทยนะ
บาทต่อหนึ่งร้อยกรัม
นี่อะไรอ่ะ
ลดราคาแบบนี้น่าซื้อ
เซตไก่ย่างเตาถ่านหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ๋อ แล้วก็ ฟีดมาเนอะ
มีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอ
ปอเปี๊ยะไส้หมูผสมกุ้ง
ชาบูชาบูปิ้งย่าง
นี่ฝั่งนี้
จากราคาปกติห้าร้อยเก้าสิบบาท
เพียบเลยเนื้อ พวกเนื้อสัตว์ เนื้อวัวออสเตรเลีย เลิศ เนื้อต่างๆนานาเนาะ ไส้กล่องไส้กรอก ขึ้นชื่อว่าซุปเปอร์ก็จะขาดไม่ได้เลยผักนะจ๊ะ ใช้ทงใช้เท้า ว่ามีกระเจี๊ยบด้วยอ่ะ กระหล่ำปีแอปเปิล มีข้าวเนาะอันนี้ข้าวญี่ปุ่น สองกิโล สองร้อยกว่าสามร้อยกว่า ร้อยเก้าเก้า แปดสิบเก้าบาทก็มี ก็มีกึ่ง ครบครัน เครื่องครัวกระทงกระทะ เมลอน มัน มันหวานญี่ปุ่น ดูผลไม้เขาบ้างดีกว่ามะม่วงอุ้ยสวยมากเลยลูก อุ้ยสีแดง สายพันธุ์ญี่ปุ่นที่ปลูกในไทย สามสิบบาท ร้อยกรัมสามสิบบาท โอ้ลูกหนึ่งก็เยอะอยู่นะเพราะมัน เนี่ยหกร้อยกรัม โอ้ประมาณสองร้อยเนาะลูกหนึ่ง กล้วยหอม องุ่น ดีมาก
โอโชมาชิโร่แบบ
กาแฟ
มีหลากหลายไส้ให้เลือก
เหล้าบ๊วยรสส้มยูสุ
แซลมอนทูน่ามายองเนส
มีครบจริงๆ นี่ขนมเครื่องดื่มนะจ๊ะ
เก้าบาท พิเศษเมื่อซื้อสามชิ้นลดราคาพิเศษไปเลย เก้าสิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
เลือกซื้อและเลือกชิม
น่าลอง <laughs> ไม่ดีนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือน้ำอะไร ลองไปแบบไม่รู้เดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายนะจ๊ะทุกคน มันหวานญี่ปุ่น นี่ เยอะแยะมากมาย คราวที่เราได้ซื้อของอยู่นะ แต่คราวนี้น่าจะไม่ได้ซื้ออะไร ฮาตะโซดา อืม อะไรเอ่ย ไอติมเหรอ เออ ไอติม ขนมมาเยอะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไปดูข้างนอกข้างนอกมีของกินด้วยนะ นี่ข้างหน้า ขนมปัง นี่อะไรเอ่ย ซูชิโรญี่ปุ่น อืม น่ากินมากเลย ซุปมิโซะ ด้วย ทาโกะร้อยห้าเก้า เออ ประมาณนี้เนอะ ดองดองดองกิ ก็มาอัปเดตกัน ก็ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ ดูกันต่ออีกนิดนึงเนาะ ของกินเยอะมากเลยข้างนอก นี่ <laughs> เสียง donki มีคนร้องตามนะเมื่อกี้
ありがとうございます
อะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
อืม
いらっしゃいませ ดองดองกิสวัสดีค่ะ ทางร้านขอนำเสนอ
ข้าวใบ
这家吗？